Hi สวัสดีค่ะ เบลล่ารานีแคมเปญนะคะ
ครับ สวัสดีครับโป๊ปนะครับ
ผมกับเบลแล้วก็เบลกับผมนะครับ
ใช่ค่ะและผมกับเบลและผมกับโป๊ป
พอแล้ว เราสองคน
รู้จักกันมานานแล้วว่าเรารู้สึกว่าเราสนิทกันแล้วอ่ะ มันเห็นกันในทุกมิติอ่ะแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะค่ะ
ไม่มีหรอก โอ้พูดไปเองสิ ไม่มี ผม
มีความรู้สึกนี้อยู่เลยว่า
ว่า
เบล
น่ารัก
มันเห็นชัดๆอยู่แล้วด้วยหลักฐานอะไรต่าง
ผม
อาจจะบอกว่า
ว่า
ว่า
ธันวาคือเดือนสุดท้ายของปีนะครับแต่เธอคนดีคือคนสุดท้ายของเรา
ทุกลมหายใจเลย
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายายา อายายาก็พอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ Yeah, yeah, yeah.